แกแกแกหาละเกหาละเกดปุดเวตมุตโกติฏฐภากริโกกาอเวอิเมวะราตะโกมุฑคาเลยยะกะดูกวาติฏฐโกติฏฐภาตะโกมุฑคาอีปรฆาอปาคะไคลิอยู่กะนะมีลุมะนะเนาะเลตะกะสอนิดูอยู่ตะกะสอสนีกุเวลบะดาโกคามาปะติสีละนะตะกะกะเดตะลบะดาจะอเวดีขวารกะยะกิตะกะกะกุละเตดีขวารกะกิ နော်เทวดာနိเนาะလိုဒီ क्वार गाय နိလိုဗီဒီယိုလေကွတ်ပိကခိုင်းနိเนาะအဝေเทวดာတာခိုင်းနိမိ वेदा ပွာတာခလာအဒူလော वेदा တာခမူလော TikTok အပူဝီဘလနိဒကို वेदा နော်ပွာကညောควาสစ်ဖာနိเทวดာလေပကလေမာစုယောเมื่อခีเทวดာជីจာနိ นอบาคาดาตากิตาครูเดกไอปัวพาโทพายูเวญ่าอะโคดะนี่จะดึกหน้าเปียกว่าซือปัวลากะนาตาอ่าเลออเวดาดีควาระอัตตาเทคนิคตึกหน้าเปียกว่าที่มีตึกหน้า4:00น.เนาะปะกะเลกะหน้าเปียกว่าที่อะเวอ่าเทวดาจะจะเลยเนาะกะหน้าเปียกว่า Está falando As casas querem homem quer sol. Está falando de lá, woo! As crianças, topo, está falando woo! เกอวนิรามีเวราตากิตาคลุตะคานอนเลอเวดาเอ่อโซทโซทเสโทมาราดูมานี่ลออะคุตะตะดอนี้เลตางุมมูบุณีเดอะเตราขาเนดุจิตเตญโลลุตัลอะตุโลนอลอแกปองยอคลอนิดุกูวอทเดฟลัคกี้ฟลัคกี้นะบาฉันน่ากิดอนี้เดเมลากาพาเนดุจิชุมดาตาเตกะกอรดาตาลออัสครีสครูมะตาดุคลอเจนี้แหละวะระกาดิดอดอปอ เอาเวด้าพัเสียขอะกลนเดี๋ยวนี้ไม่เตลุลุเนาะต่ไม่ตากโกลหรือเปล่าเตวิด้าหรือเป่ายกโบอูปล่ขี้อู้ท่าปลโกลเดอเตวด้าตาหรอเอคุจตจตอนนี้ยู่นี่เนาะอัตตาก็สตนี้ที่ผานนี้อ่ะตุคุนี่จะไม่อยู่ตาก็สนี้บเรากบบอย่าเลยเพชอตคาเนาะเพชอตค่านี้เอาเวด้าเอาวิตาสุจะกมาพระทังช่ยแมเจี๊ยบก่าที่บอกาขาดเดตาอ้ขใครนี่เราก็บบอย่าเลเพชอตคา นอเยรโกปลาเพราะมีบทไตรทไทในเยกว่าตออทาเกลินยาคเกรีเยบล็อกโกลีไตรทไทในอเวเมโยอเพจหลอภาษาตนักิดอหนิอเวอุคูเวดาปิโยลปุลลคลออโคตะตาดอหนินอเพจทไทอีอเวดาหีนิเวนอดีควาตากาเตวีบลอเนเลสีกว่าเวดาปวาลากราตระเตเวดานะทรานสลีทเปียกว่าที่นอเมอะเตมมาทาจุเล วีบร้อนในนั้นวแล้วอัลทรัลเลตกตูทีกิตาหรนอไงเทวดาเฮ่เนาะดีควาเทไงนี่เทวดาเฮ่ก็ยอควาแค่ละสิเฮ่เนาะป่าพุราชาประกันในตะโกโบยมือขี้เทวดากลาดาหลอกบาเทระอาสครูสครีจีจันนิเดินในยมุขีอเลยไม่เตะพูกหล่อนักยังไงยังเตะพวกไม่ทำบ้าบ้าศาสนาคิดหรอยังกันหน้ากับบ้าสีอินข่ายในนั้นตาดิสจิตเตมกวนี่อัลเทอเวด้สอสีขี้อัตากระตูเฮ นักน้ากตีจะหล่เนี่ยสอดบาบเมตตาก็โตเลือกว่ากาทอกว่าก็มึงครีมึนครมึคราอารุกิตีตาถึงหน้าเสียยิ่งต่ะนองก็น่าเสียบ้าอากูตาลนี่อ่มมไม่ได้จีจานี่เนี่ยหรอบ้าชานกินละวิดีโอบุนีอู้ดอต้าโลัอตะคากีคายนะน้อบ้าษาหนักกินเไม่อาจะบ้าขาดราจะดูเรียนดูยกน่าเสียบ้าไม่อาจจะระโยกโล่ไม่อาจจะดุโล่ลยเตดุเตะเวโอที่คิดที่จะเกะอากูตาลนี่ดิงกหนักกว่าเลย เอาเวด้ากันน่าประโยชน์สิเนี่ยดูการสิ้นยาเวด้าเนาะเมียเต็มตาดดิเล่บ้านชาตินาคีดอเลตากโซ่เนี่ยดูจะหินี่เวด้าเลอเอ่าเข้าสดออนไลน์เนี่ยเอาเวกุ้ยเหลืเวด้าเนาะแต่ถ้าใครเนี่ยจะกุ้ยเวด้าเลยหนุ่มกระเรียงบ่ะเนาะเลตากโซ่อากาศที่ผ่านเนี่ยกุ้ยเวด้าเลยหนุ่มกระเรียงกันย่อควาเลยเลยหรอบ้านชาตินาคีเลเข้าสดออนไลน์เนี่ยเอาเวจะกุ้ยเวด้าเลยกันย่อควาบ่ะกุ้ยเวด้าเลยประโยชน์ควา เทวดาประโยชน์ความไก่นีเฮี่ยหิหล่อสารีนอเเพะเวลไลฟ์ห <generally> ล่อเวด้าตาขอหมูอ่าเทวดามือเวด้าอาจจะก่อทิพย์าเฮมมาจะโก่อยู่เมื่อขีนีนอบ้าซาตนาเกต้ากินใครนี่ยเทวดาปวัลละก็ตกกลุที่กิตันและอับบ้าบ้าบ้าเท่านี้เอาเวเฮตเปียกิเวด้านอตาปกความไก่อตากระตุกนี่เหรอเทวดาจีจานี่นอวิบลนี่เดตเวด้าอยากระเตปอยากอยู่ติตะโก่ทิพย์พาลีถ้ากุล อาเวตเวด้าจ e ิจานียน้เลอเอาเวตั้ไกนี่เอาเวไหลาตรอาคานนี決決่เด้อนปตวาอดียกันน้ชูมุมาเวด้าดิสอดเตนะเรเพจตะคันนี่เรื่มเมือเวด้ปวากลูีเนีอตะกะกว่ากลูีเนีอร์นเดบิเมเตนาเตน่าจุด่าชงเอดอมมาฮาโวกว่ากันยออมมีลอฮากลูตีน่าจุดนาเจวด้าเลตอกไกนี่เทเวดาเมื่อกเรมาสกกยเมื่อขี้เดเว เอออะคูตาดตอนนี้อะบ๋าหลอตอลอมีเตลอเพจตะคานนี่ดิโซยิเตมกว่านี่อะเว่ไม่เพจตะคาลืออะเกอยู่อะเพจบาทันนาเกอู้ขูเวดาไปยอไปดูไปยอซึดตะพีลือพุลคลุอืมวีบลอนนี่ดาขูเวดาปะละกะตอทีดากาลืออะควาบักยอดมื่อบาดิตอตอเนาะเปเออเปโฟเวดาบัวกะยอนี่ลออืมอะคูตาดตอนนี้ปะละกะตอ โกรทีกันตัเลอาบ,บากิบากลกรธไงนีเ่เทวดาหนอเมตตาโกรทีหนอ,หนอดูสิงานนาเปือก,กมะปราการนี่ลอ้อเทวดาจิจานี่ดังนี้ถ้าโกรธเนี่ยเกท้าเวดาศาสตร์เทวก็ไปหยอกควาดไงนีอ่อาเวสุเวดาทิกทอกหนออาเวอุวเอวเดาเลอือตลาดบางบอนเลวิบอกโกปูหนอปัจจาตาลดตต เนอเพนี่นี่เลือกป่าโกรธที่ด้านอาปูนี่ยเทวดาเล็กอุเวดาอาตมูลโกดีท่าผ่นี้เทวดาประกัเละอามาตะโกอยู่เมื่อคีเตวอาโคตรละอาปว่าตึงไม่เลิกอเวตากระสอตะคันอย่างหาดรอบร้อนเนี่ยปานนึ่งรอชูป่าตีเวด้าอาตาปกฟ้าระกาที่นี่อากีตะเบิรมาตูระบาดเทวดาเนี่ยอ้เลยอยู่ก้อนในเฮมาตาเนาะเนเธอยู่ยอป่าเกนเนเธอโอโดตาติ้านี่ยาเบบาเทวดานจีจานี่เนี่ยก็มิโกจิ อืมอาโค่ตะตัดอนี้เดอะพาตนนนนนนเทวดาเลยนปาเวนี้นอนไม่ปากาดีนี่ไม่ตันเลยอ๋อป้ายุเทวดาเลยอาเวปป้ายุโก้โพติตภาพอาโก้หรออาคนี้เทวดานัก็บ้าพ่อเจออ๋อนัก็บ้าฮีอ๋ออาริคขาคานี่หรอวิบล้อนสิ่งนี้บ้ากิรักฮีเทวดาพลงานมีเลือดสดด้วยด้วยวิ่งอาสาวคิชิเยนี่เนาะอาเทวดาอ่อเล ป่าพลาทอดสระเลิบบางขนเทียนอเปิลก็รูเทนี่นี่เดอเทวดาเลบบาตาสมิสมโสซีกว่าอ๋อหนอดอกกัวคือซิกอดอปวากรธทีประโยชน์กรธตะกะนอเพตาสมิสมโอดอเซอร์ก็ตอคานี่หรอวีบลอนี้โซ่ชวยช่วยวินเดอร์นี่เดอเอาเวคีกัญญาขอโทษไว้ได้บอเหนอเอาคีวิสาสุเวดาเอ่ออยู่กว่าที่พวกก็พที่ตะผาเตวดาเลบตาตาโอมูปุนีหนอ ฟาตุอตโตปาเลเกะกตะตูอปาชีไว้ได้ยมมืดอนตมีบาเนาะเลื้ซาตากตะตูปูนีดเดอปวะฮีเกวได้ซาตากตูนี้ปวเกอโกลทีให้ทอกเกวได้ชาคลาดาอากมันนี่หรอเนาะวีบลอนี่เดอปวละอากโกลทีได้กัมีเวได้เลสันบินอูเนาะปวเวนี่ไม่เวได้ปวกลทีได้กา เอเวปปาพราโธเวด้าดออ่าปาหมาตกระโซจิจจอีเนาะเอาเวปปาพราโธเวดาขอน้อมกงอิตาลอมมานียติเอาเวปปาพราโธเวดาจิจจอีเจเวดาอ่าเพสโซตุยตุยอูอากตูตาอาคานีต่เมตตากระโตเกวมือเวดาปัวกัญโยควาทิรพันละกันเลมมาอยูเมื่อคินโนตมีบาเจเวดาจิจจานี่นี่เออเอาเวนี่เมตตากรุตีลาบ้าหรอ นาณเพชรสถานนตาปยอนทุยเยอะมากหินนเวดาตาเลเกเวดาตารือตาว่าบาิมพัเอเปอเอเปเว้าลาปากงี้นี่นอวีบลอนี้เดอเาเวดาปากโลทีตาตะงานนี่ดูเเวดาเเวดาเลซุ่ยตุยอู่ะกนอีัตากะตัวกลานีดูอุตุอุตกะสีเขเตเวดาเลอก่าระตูท่าเวาบ้าขาดอปผมืออากิกาทรุ นอบาสัดน no, no? ่ะกิโดอุดาตะลียอทอปากกิกาทีอะกีตาลอนอตําเมตาเลอะเทเวดาบากาดอกเวมึลอปากะเลมาอยู a, um ่เมื่อขินนอจะที่บ้าเอออะโคติตาดอนี้เอดอดูสิญากะทะกีโยติตะพะโกดี้โกราดีอีนี่ลอวิบลอนเดเปอกอติเมลเลนนาคูบาตากีตากลอลาลอติลอเชจาจันนี่บลอนิเดอร์เทเวดาเลอะเว ขอน้อเจวีด้าใจเจกิดเรื่องทางตำรวจได้เร่งไปติดออแพทาทกกกา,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 ากิทัลโกเกทอสต์คาเนเดอเ์เวด้าเปิดก้อนหรือบางขุนเทียนแต่น,ตนา่ากินเดอแต่มีเคมีรบีบาเนาะลูคือเวด้าปราร์ไกตือเวด้าเลืออัดนอกกระจาหรอเนาะแฮป่าพลาท่อสารเลเปลิดก้อรูเนาะดีสอดเดอร์กิดดูซี่นา อเวด้าปราละอควาตทิตะภาโกกะเดปราละลูโปทเวตากะโสติฏไพโกกะเดนี้เตเวดาหนอดิสอดะตังโสปะพราเวด้าเลสซอตุยตุยอุดรานี้อเวด้าเมอปราเลมัตตะของเวด้าหนออยู่เมื่ออคีนี้จะมีบ้าแต่เวด้าไอ้ดอดอยู่ซิงากะดากีหนอปัวเลอควาตทิตะภาจะจะอีนี่หรอเตเวดาจะจะนี่อยู่กล้วยเวด้าเพื่อพิสูจน์ อ๋อเมื่อพิสูจน์ก็ทราบว่าเป็นการแปลภาษาผิดจนทำให้เกิดความเข้าใจผิดที่อันนี้ยูอัปเปอิลก็คุ่มีเวด้าเลอก์ริติเดชจานเพชรเอาเวเกเวด้าบางขุนเทียนอัปเปโโิลก็คู่เจวีด้าเลอร์อตูมเมลเบอร์อคืนที่งานกีฬาไหนเนาะเมตากระตูเลอรกว่าอ่ากว่ทรานสลิทเอาเวด้าเลอรตูหุ่ยไก่ยียยยเดนเลิกเพชตะคานี่เนาะอาทรานสลิทเอาเวด้าก็มาก นออโคตะตดอนี่เอ่อดึกเกเท่าเกวินดาปรากาอัตตาชุมุก็มากบาชานักเกคนี่ปะมาเชกิลินอเมเวดาตาโคทิลอกมะนี่ลอเทเวดาเจจานิอืมอโคตะตดอนี่เด้อตะมีรีตะลาเกเทเวดาเยซอตุยตุยอุดไรนี่ตะปูดิบานะอัตกมะโอดิตะคาลิอัตกมะนี่เจจาเลนี่เทเวดาปราไพนี่อ่ะเฮว่าหนึ่งเลยอยู่กวยอะลีอุสารุบา นอคอมมนทตเฮวด้เลยอภิษฎศสาบาอืมไม่ปกันการเลนหนึ่งหรออยู่ก้นเลยก็มาตาสู้ตาสโอคตั้งตตอนนี้นะว่าพาไว้อีอตาก็มาอู้หรืออู้ไวด้ตาใครหรออคนตั้งแตอนนี้บาตรจกหรอตมรูดีตนอะตาก็ชอบโผล่กันอากียวสูเรือนี่ตะกบานี้หรออืมอตาก็มาเนี่ยโอด้เท่นี่หรออ่ะนอกก้อนนี่เด้อสอดตวยวอู้เอยันมีเต่อตเตรนอจมีบานิเด နခု피후မာနမတလေယုကောဒကတိလီပါစနာရေကွာလဝဲလိုက်လောခနီဒုနောစူဝေဒါပကတိကျဲ့လဲပွာမေစနာဒိနေဒုအာမဇာဒီတောဒပကတိချီမလတာယုယောပာကေမူနာကေနီကတ်ချာတချီပိုဂျီနာရေကွာလတာပာမေပာနာနဲအခောတတ်တော်နေဘဒတဲ့လောသာဘာနောပွာတကာတောတကာကွာစာစတ်တိုင်ဒီကြิจာနီဒုကုတနောပမာနာပေါ်နာခောနောเออအခောတနာဝဲနီ bah kada datang di takluk kali ni batas selequi we dah jaja ini lo oke pala si kuya si depa juchu muta le share ba wei ni noh ba flat di senjata che lo table